ดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับก้อนอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นไปสอดส่องตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนในต้นเดือนหน้ากับตัวละครเกียโรเกียโรนั่นเองทุกคน ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครสายพลังที่อยู่ในฝั่งปีศาจอีกด้วยนะครับ และตัวละครตัวนี้จะมี skill passive แบบไหนโคตรดี ต่อตัวละครที่มาก่อนตัวละครตัวมันขนาดไหน เดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์ตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกัน let's go ก่อนที่เราจะไปรับชมในคลิปนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เพราะตอนนี้เราจะทำให้ช่อง yesikorn ไปถึง 10,000 Subscribe ให้ได้นะครับ จากหลังบ้านของช่อง yesikorn กว่า 80% ที่เข้ามาดูในช่องนี้ยังไม่ได้กด Subscribe กันเลยนะครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูในช่อง yesikorn กด Subscribe คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องนี้กันต่อไปนะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ Let's go เอาล่ะทุกคนจากที่ทุกคนได้เห็นโพสต์ที่หลุดออกมาของตัวละครเกียโรเกียโรนั้นตัวละครตัวนี้ก็แน่นอนว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนในต้นเดือนหน้าอีกด้วยนะครับหลังจากที่ตัวละครที่โคตรโหดออกมาในเดือนนี้กระบองเหล็กใช่ไหมครับและก็ตามมาด้วยตัวละครเกียโรเกียโรนั่นเองทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทีมงานนั้นไม่ออกมาตัวละครตัวอื่นๆอย่างเช่นตัวละครที่เป็นแมวดำตัวละครสายปีศาจยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับแต่มันก็ได้เอาตัวละครเกียโรเกียโรตัวนี้กลับเข้ามาเป็นตัวละครระดับ UR อีกตัวหนึ่งเลยนะครับและตัวละครกิโรกิโรนั้นถ้านับจากตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวที่ 3 แล้วนะครับก็คือร่างที่ 3 แล้วนะครับและตัวละครกิโรกิโรนั้นตัวละครร่างแรกที่ออกมานั้นก็จะเป็นตัวละครกิโรกิโรที่เป็น core skill และบอกเลยว่า core skill ที่มาของตัวละครกิโรกิโรนั้นมันโคตรโหดอีกด้วยนะครับณตอนนั้นที่ผมเล่นตัวละครกิโรกิโรนั้นที่เป็น core skill มันสามารถเพิ่มเลือดให้กับตัวละครฝั่งเราได้อีกด้วยและในตอนนั้นผมจำได้เลยว่ามีการต่อสู้ในศึกชิงชัยกิลแล้วถ้านำ combo กับตัวละคร2ตัวก็คือโหดมากๆเลยนะครับณตอนนั้นที่ผมเล่นก็จะมีตัวละคร Watchdog Man ที่เป็นระดับ SSR และก็ตัวละคร Genos ที่มีการระเบิดปืนจักรกลบอกเลยว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นผมนั้นจดจำได้แม่นเลยนะครับการต่อสู้การ ulti ของตัวละคร Genos ที่เป็น damage หลักนั้น combo กับตัวละคร Watchdog Man แล้วก็เกียโรเกียโร core skill นั้นมันโคตรจะโหดมากๆเลยนะครับแต่ในตอนนี้core meta มันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะครับและหลังจากที่ตัวละครเกียโรเกียโรร่างแรกออกมาเป็น core skill ตัวละครเกียโรเกียโรร่างที่ 2 ก็ได้ออกมาแต่มันไม่ใช่ core skill นะครับแต่มันจะมาในรูปแบบของตัวละครที่มีการโจมตีและก็ได้มีการ support อีกด้วยนะครับก็คือตัวละครสายป่วนนั่นเองทุกคนซึ่งตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง SSR บวกนั้นก็จะเป็นตัวละครเกียโรเกียโรที่มีการโจมตีหมู่และหลังจากที่มันโจมตีไปแล้วนั้นมันก็จะมีเอฟเฟกต์ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถโจมตีได้ก็คือการใบ้นั่นเองทุกคนไม่ใช่การ stun นะครับมันจะเป็นการใบ้แบบพิเศษนะครับผมทุกคนสำหรับตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง SSR บวกก็คือร่างที่ 2 ของมันนั่นเองนะฮะหลังจากที่ตัวละครตัวมันโจมตีไปแล้วมันก็จะมีรูปเทียน 2 ตัวนะครับที่สามารถไล่โจมตีฝั่งศัตรูได้อีกด้วยหลังจากที่เทียนตรงนี้ได้ระเบิดไปมันก็จะสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่สามารถที่จะออก skill ได้หรือว่าโดนใบ้นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง SSR บวกมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ติดอยู่ใน meta แค่ไม่นานนะครับผมสำหรับตัวละครเกียโรเกียโร และหลังจากนั้นตัวละครเกียโรเกียโรตัวนี้ก็ได้ห่างหายไปนานมากๆเลยนะฮะและในที่สุดในเซิร์ฟเวอร์จีนนั้นก็ได้นำตัวละครเกียโรเกียโรตัวนี้ที่เป็นสายปีศาจหรือว่าหัวหน้าระดับปีศาจนั้นออกมาเข้าสู่ในเกม One Punch Man อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคนและการหลุดของตัวละครตัวนี้มันหลุดมาพร้อมกับ skill ulti อีกด้วยและบอกไว้เลยว่าการโจมตีของมันนั้นดูเพลินๆมันดูแบบโหดมากๆเลยนะฮะหลังจากที่มันโจมตีไปแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาด้วยทุกคนและเอฟเฟกต์ตรงนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีของตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง UR ที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับว่ามันจะโจมตียังไงบ้างโอเคทุกคนก่อนอื่นนั้นเรามาดูรูปร่างของตัวละครเกียโรเกียโรตัวนี้ในร่าง UR กันก่อนเลยนะครับซึ่งตัวละครเกียโรเกียโรจะเป็นตัวละครฝั่งปีศาจที่อยู่ในสายพลังและรูปร่างของมันนั้นก็จะเป็นรูปร่างสีชมพูมีรูปตาแค่ลูกเดียวเหมือนกับตัวละครในร่างแรกและก็ร่างที่2เลยนะครับแล้วก็จะมีสร้อยข้อมือเพิ่มขึ้นมาในมือที่อยู่บนหัวตรงนี้อีกด้วยนะครับซึ่งมือที่อยู่บนหัวตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมเลยครับก็จะมีแค่กำไลตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วตรงคอมันก็จะมีสร้อยสีทองตรงนี้อีกด้วยนะครับท่ายืนของมันนั้นก็จะออกแบบมาเปลี่ยนจากร่างแรกและก็ร่างที่2เลยนะครับซึ่งในร่างแรกของตัวละครเกียโรเกียโรนั้นมันก็จะยืนอยู่ในท่าแบบเดียวๆเลยนะครับไม่มีรูปร่างไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรที่ออกมาแต่งเติมให้กับตัวละครตัวนี้เลยแล้วในร่างที่2ที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเก้าอี้นุ่มนิ่มตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาให้ตัวละครตัวนี้ที่ยืนอยู่นานมากๆที่เป็นคอมันก็ได้นั่งแล้วนะครับและในส่วนของตัวละครในร่าง UR ตรงนี้ที่ใกล้จะเข้ามามันก็จะมีท่ายืนที่โคตรโดดเด่นแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเสื้อและลวดลายบนเสื้อตรงนี้มันก็จะมีลวดลายของปีศาจที่อยู่ตรงหน้าอกตรงนี้อีกด้วยนะครับก็เหมือนตัวละครตัวนี้จะเป็นสายฮิปฮอปเหมือนกับตัวละครอาชูระคาบุโตะเหมือนกันนะครับผมก็จะคล้ายๆกันนะฮะแต่รูปเต็มของตัวละครตัวนี้เรายังไม่ได้เห็นช่วงล่างเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะใส่รองเท้าหรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะใส่นะครับก็จะเหมือนกับร่างแรกและก็ร่างที่2นั่นเองนะครับโอเคนี่ก็คือรูปร่างของตัวละครในร่างระดับ UR ที่ใกล้จะเข้ามานั่นเองนะครับแล้วมาดูการโจมตีของตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง UR ตรงนี้กันนะครับนี่ก็จะเป็นการโจมตีที่มีอาวุธเฉพาะ3ดาวนั่นเองทุกคนการโจมตีของมันนั้นก็จะเป็นการโจมตีหมู่นะครับโดยจะมีลูกน้องกิกี้ถึง3ตัวของตัวละครตัวนี้ที่เป็นสายสืบของมันโจมตีไปแล้วก็จะมีดวงตาที่ออกมาตรงนี้ที่เหมือนกับออกจากมิติอื่นเลยนะครับออกมาตรงนี้แล้วก็ปล่อยลูกน้องกิกี้ถึง3ตัวตรงนี้ได้โจมตีไปยังฝั่งตรงข้ามแบบนี้กันเลยทุกคนโคตรเท่มากๆเลยนะครับแต่ก็ยังไม่พอเท่านี้ทุกคนหลังจากที่ตัวละครตัวนี้ได้มีการโจมตีไปแล้วทุกคนสังเกตทีมเราไหมครับมันก็จะมีการฟื้นฟูเลือดให้กับเราอีกด้วยแต่ในการฟื้นฟูเลือดตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะคิดจากค่าการโจมตีของเราหรือว่ามันจะมีการฮิวเปอร์เซ็นต์คิดจากพลังโจมตีของตัวละครเกียโรเกียโรตัวนี้หรือเปล่าตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า skill ulti ของมัน skill passive ของมันนั้นจะออกมาในรูปแบบลักษณะไหนที่เราดูตรงนี้บอกไปเลยว่าตัวละครตัวนี้อาจจะดีกว่าตัวละครโซนิกหรือว่าตัวละครที่มีการตายเกิดหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่บอกเลยว่ามีคนหลายคนบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ดีกว่าตัวละครโซนิกในร่าง UR ที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราในอีก 2-3 เดือนนั่นแหละทุกคน และนี่ก็คือตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง UR ที่ใกล้จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนทุกคนคิดว่าตัวละครตัวนี้มีการโจมตีที่โคตรเด่นขนาดไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ จากที่ผมดู skill การโจมตีของตัวละครตัวนี้ มันเป็นตัวละครสาย support ที่โคตรจะดีเลยนะครับ ถ้าหากตัวละครตัวนี้มันคิดจากการโจมตีของมัน แล้วก็นำไปเป็น heal ของตัวละครของเราหรือว่าฝั่งเรานั้น มันจะเป็นอะไรที่โคตรจะดีมากๆเลยนะครับจะเป็นตัวละคร support ที่มีการ support heal เลือดฝั่งเราได้โคตรดีที่สุดเลยนะครับก็ว่าได้นะฮะทุกคน และเพื่อนๆนั้นอยากสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าจำเป็นต้องข้ามตัวละครตัวนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับไว้ตัวละครตัวนี้เข้ามาแล้วมาดู skill passive ของตัวละครตัวนี้ตัวเต็มว่ามันจะดีขนาดไหน และเราจะควรสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้หรือเปล่า ก็มาลองดูอีกครั้งนะครับ ถ้าหาก skill passive ของตัวละครตัวนี้เข้ามาเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนนั้นได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค ทุกคนในส่วนของตัวละครเกียโรเกียโรตัวนี้จะมาเป็น core skill ใหม่หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าหากตัวละครตัวนี้มันเป็น core skill ใหม่ ที่มีการ heal เลือดได้เรื่อยๆ นั้น มันก็จะโคตรโหดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันโจมตีไปแล้วมันก็จะมีการฟื้นฟูเลือดแบบเรื่อยๆ แล้วก็จะสามารถทำให้ตัวละครฝั่งเรานั้น ยืนอยู่ในทีมได้โคตรนานมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็น core skill ใหม่นะครับ แต่ตรงนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้จะมาเป็น core skill ใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัวละคร support หรือไม่ก็จะเป็นตัวละครสายโจมตีที่มีการ heal เลือดที่โคตรเด่นก็เป็นไปได้ทุกคน โอเค แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครเกียโรเกียโรในร่าง UR ตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ
ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย